บีมกวีเคลียร์ดราม่าพิธีถูกแฟนคลับพุ่งจับมือจนสะบัดหนีด้านครอบครัวพูดแล้วแบบนี้ชัดเจน เรียกว่าเป็นลูกดาราที่มีแฟนคลับหนาแน่นสำหรับน้องธีร์และน้องพีร์ลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อบีมกวีและคุณแม่ออยซึ่งล่าสุดก็ได้พาลูกชายทั้งสองไปร่วมงานประกาศรางวัล Nine Entertain จนมีการเดินพรมม่วงแต่ระหว่างเดินอยู่มี FC สาวคนหนึ่งพยายามจะจับมือพี่ธีร์จนพี่ธีร์ตกใจสะบัดมือหนีกลายเป็นดราม่าว่าไม่ควรทำแบบนี้กับเด็ก ล่าสุดทางด้านพ่อบีมได้ออกมาไลฟ์โดยช่วงหนึ่งของการไลฟ์ได้พูดถึงประเด็นดราม่าแฟนคลับเอื้อมมือไปจับมือน้องธีร์จนตกใจโดยทางด้านแม่ออยได้กล่าวว่าคือออยว่าอย่าไปพูดเยอะสงสารน้องคนนั้นที่เขาโดนดราม่าเขาตั้งใจจับแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงด้านคุณย่าก็กล่าวเสริมว่าโอ๊ยเล็กน้อยเด็กเขาคงรักสะอาดห่วงตัวอย่าไปใส่ใจอย่าไปพูดเยอะตอนนี้เขายังเล็กอยู่เดี๋ยวโตขึ้นก็จับได้นี่เขายังเล็กเขาไม่รู้อะไรหรอกและเมื่อทางด้านบัวน้องสาวของบีมกวีถามว่าเกิดอะไรขึ้นทางบีมก็เล่าให้ฟังและทางด้านบัวก็ตอบว่าคือขนาดโกบัวพี่ธีร์ยังผลักหัวออกเลยเพราะไม่คุ้นเด็กๆเขาก็แบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเองของเด็กซึ่งจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ถูกต้องมากๆเลยนะเพราะไม่งั้นลูกเราจะดีกับทุกคนให้เขากอดเขาจับก็อันตรายจะไปกับใครก็ไม่รู้ซึ่งท้ายคลิปทางด้านบีมกวียังได้ขอโทษแฟนคลับคนนั้นอีกด้วยที่อาจทำให้เสียความรู้สึกและยังบอกอีกว่าเจอกันก็โบกมือทักทายกันได้ด้านคุณย่ากล่าวเสริมว่าครอบครัวไม่ได้ว่าอะไรจ้า